ณสวงสวรรค์ชั้นฟ้า งานเฉลิมฉลองอันรื่นเริงของเหล่าทวยเทพและนางอัปสรกำลังดำเนินไปอย่างเปี่ยมสุข ท่ามกลางบรรยากาศนั้นเอง เทพบุตรอรชุนผู้แกล้วกล้า ก็ได้เหาะลงมาร่วมเป็นเกียรติในงาน ขณะเดียวกันนั้น ณกลางมหานทีสีคราม นางมณีเมขลา เทพธิดาผู้เลอโฉม ก็ได้บรรจงแต่งองค์ทรงเครื่องอย่างงดงาม ในมือของนางถือดวงแก้วมณีคู่กายที่ส่องประกายเรืองรอง ก่อนจะเหาะทะยานขึ้นสู่ฟากฟ้าเพื่อร่วมงานเฉลิมฉลองนั้นด้วย แต่แล้วพลัน ทั่วทั้งท้องฟ้ากลับสั่นสะเทือนเลื่อนลั่น พร้อมกับการปรากฏกายของรามสูร ยักษ์จอมมารผู้น่าเกรงขาม สายตาของมันจับจ้องไปยังดวงแก้วในหัตถ์ของนางเมขลา มันจึงพุ่งทะยานเข้าไล่ติดตามนางในบัดดล ภาพอันน่าสะพรึงกลัวนั้นทำให้เหล่าทวยเทพและนางฟ้าบังเกิดความหวาดหวั่น ต่างองค์ต่างรีบหนีกลับวิมานของตนกันอย่างจ้าละหวั่น มีเพียงนางเมขลาที่ใช้ปฏิภาณไหวพริบหลบอยู่หลังปุยเมฆ นางมิได้หวาดกลัว กลับใช้อุบายล่อหลอกยักษ์ร้ายให้ไล่ตามตนไปมา นางแสงทำทีจะยื่นแก้วมณีให้ แต่ครั้นเมื่อรามสูรเข้ามาใกล้ นางกลับชูดวงแก้วขึ้นเยาะเย้ย แล้วเหาะหลบหนีไปอย่างรวดเร็ว ความโกรธาเดือดพล่านในอกของรามสูร มันระเบิดออกมาเป็นการขว้างขวานเพชรคู่กายออกไปสุดกำลัง ทว่าก็พลาดเป้าหมายไปอย่างน่าเสียดาย ในชั่วขณะนั้นเอง รามสูรก็ได้ประจันหน้ากับพระอรชุนที่เสด็จผ่านมาพอดี ยักษ์ร้ายตวาดถามด้วยความไม่พอใจว่า ใครกันที่บังอาจมาขวางทาง ส่วนพระอรชุนก็ประกาศกล่าวถึงความยิ่งใหญ่ของตนอย่างมิได้เกรงกลัว เมื่อวาจาไม่อาจยุติความขัดแย้ง ทั้งสองจึงเข้าประจันบานกันกลางเวหา อย่างดุเดือดเลือดพล่าน ต่างฝ่ายต่างผลัดกันรุกรับอย่างไม่มีใครยอมใคร แต่แล้วในที่สุด พระอรชุนก็เป็นฝ่ายพลาดท่า ถูกรามสูรจับขา ฟาดเข้ากับพระสุเมรุอย่างรุนแรงจนสิ้นพระชนม์ในทันที แรงกระแทกอันมหาศาลนั้นถึงกับทำให้เขาพระสุเมรุเอียงทรุดลง หลังจากได้รับชัยชนะ รามสูรก็ละความสนใจจากนางเมขลา แล้วกลับไปยังวิมานของตน